NocNoc พร้อมเติมเต็มทุกการเติบโตโหลด NocNoc เพื่อบ้านในทุกจังหวะชีวิต
ถือเป็นเกมที่สนุกมากจริงๆนะครับสำหรับซูเปอร์บิ๊กแมตช์ระหว่างแมนซิตี้ที่เปิดบ้านพบกับลิเวอร์พูลในเวอร์ชันคาราบาวคัพรอบ 16 ทีมสุดท้าย ก่อนจะเป็นเรือใบสีฟ้าเฉือนเอาชนะไปอย่างสุดมัน 3-2 เกมนี้เนี่ยมันเป็นการลั่นกองรบว่าฟุตบอลสโมสรกลับมาเตะกันอย่างเต็มตัว หลังจบศึกฟุตบอลโลก 2022 ที่ประเทศกาตาร์เพราะบรรดาแข้งตัวท็อปพาเหรดกันโชว์ผลงานที่อย่างยอดเยี่ยมทั้ง 2 ฝั่งเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเออร์ลิงบรอฮาแลนด์เควินเดบรอยหรือโมฮัมเหม็ดซาลาห์ดังนั้นเกมนี้มีอะไรเกิดขึ้นบ้างไปลุยกันเลยครับประเด็นแรกครับนี่คือเวลาเฉิดฉายอีกครั้งของฮาแลนด์ฟุตบอลโลกปี 2022 ครับ เออร์ลิงฮาแลนด์ไม่มีบทเลยนะครับ เนื่องจากทีมชาตินอร์เวย์เนี่ยไม่ผ่านเข้าไปเล่นในรอบสุดท้าย แต่หลังจากเวิลด์คัพสิ้นสุดลง ก็ได้เวลากลับมาทวงบัลลังก์หน้าสื่อโซเชียลอีกครั้งหนึ่งครับ เพราะว่าแค่นัดแรกที่คัมแบ็กลงสนาม เขาใช้เวลาเพียงแค่ 10 นาที สามารถทำประตูให้กับแมนซิตี้ได้ ด้วยการวิ่งโฉบตัดหน้าโจโกเมส ก่อนจะดีดบอลเข้าไปซุกก้นตะข่าย ให้ทีมขึ้นนำ 1-0 สมมติให้ฮาแลนด์ตอนนี้ครับกลายเป็นนักเตะพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่สามารถทำประตูได้เยอะที่สุดรวมทุกรายการในซีซั่นนี้ด้วยการซัลโวไปถึง 24 ประตูจากการลงเล่นเพียงแค่ 19 เกมครับเรียกว่าบอลลีกหยุดไป 1 เดือนเต็มๆเนี่ยแต่มันไม่ได้หยุดความร้อนแรงของจอมมารบลูเลยสักนิดเดียวนะครับที่สำคัญนะฮะคนแอสซิสต์ให้กับเออร์ลิงบรอฮาแลนด์ทำประตูเนี่ยก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับคู่หูของเขาเลยเควินเดบรอยเพลย์เมเกอร์คู่ใจฮะต้องบอกว่าในฟุตบอลโลก 2022 นะครับ KDB เนี่ยพยายามปั้นให้เพื่อนๆหลายคนในทีมชาติเบลเยียมจนเหนื่อยเลยครับเรียกว่าปั้นจนปวดตีนเนี่ยแต่จบสกอร์กันไม่ได้สักทีแต่พอเป็นฮาแลนด์ครับแหม่เหมาะเหม็งเลยทีเดียวสมมติที่เดบรอยตอนนี้ครับกลายเป็นนักเตะในพรีเมียร์ลีกที่ทำแอสซิสต์ได้เยอะมากที่สุดถึง 13 ครั้งรวมทุกรายการในซีซั่นนี้ครับประเด็นต่อมาครับฟาบิโอ คาวาโยซัดตีเสมอกับลิเวอร์พูลถึงแม้ว่ารูปเกมของลิเวอร์พูลจะเป็นรองค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็หวิดจะโดนลูก 2 อยู่เหมือนกันเนื่องจากทีมของเจนคล็อปเนี่ยขาดลูกทีมคนสำคัญไปมากพอสมควรเฉพาะกองหลังครับมันจะเป็นเฟอร์ชิลฟานไดเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์อิบราฮิมาโกนาเต้หรือแม้กระทั่งฟาบินโยมิดฟิลด์ตัวตัดเกมแต่กระนั้นครับฟาบิโอ คาวาโยที่เกมนี้ได้โอกาสออกสตาร์ทเป็นตัวจริงก็ตอบแทนด้วยการทำประตูตีเสมอ 1-1 ให้กับลิเวอร์พูลซึ่งจังหวะนี้ครับต้องชื่นชมโชอามาติที่เติมขึ้นมาเหมือนเป็นเพลย์เมเกอร์จ่ายทะลุแผงแนวรับแมนซิตี้ให้เจมส์มิลเนอร์ในกรอบเขตโทษก่อนจะปาดมาให้นิวคูตินโยแปเล่นทางเสียบมุมเข้าไปโอ้พูดแล้วเขินว่านิวคูตินโยอ่ะต่อให้คาวาโยจะยังไม่ได้ฉายแสงมากนักนะครับและฟอร์มก็ยังไม่ได้น่าประทับใจเท่าไหร่นับตั้งแต่ออกสตาร์ทซีซั่นนี้แต่ว่าผลงานของเขาก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆครับเรียกว่าก็ดีวันดีคืนแหละเหลือเพียงแค่จังหวะสุดท้ายที่ทำให้เฉียบขาดมากกว่านี้ทั้งการจ่ายและการจบสกอร์กระนั้นเนี่ยนะครับอย่างน้อยๆตอนนี้เนี่ยคาวาโยก็ซัดให้หงแดงไปแล้ว3ประตูรวมทุกรายการครับประเด็นต่อมาครับลิเวอร์พูลเจอโรคเดี้ยงเล่นงานทันทีครับข่าวแว่วๆมานะครับว่าลิเวอร์พูลนั้นไม่มีงบเสริมทัพนักเตะดังๆในช่วงเดือนมกราคมนี้ซึ่งมันก็เจ็บปวดมากอยู่แล้วนะยังต้องมาเจอกับปัญหาการบาดเจ็บตามเล่นงานอีกคือมันไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยดีอาร์สก็มาเดี้ยงเพิ่มพักอย่างมีนาคมเท่านั้นไม่พอครับสาเหตุที่ฟิมิโน่ไม่มีชื่ออยู่ในเกมนี้เนี่ยเป็นเพราะว่าเขามีอาการบาดเจ็บบริเวณน่องซึ่งยังไม่รู้นะครับว่าต้องพักนานแค่ไหนแต่โชคดีที่ข่าวก็บอกว่าไม่ได้หนักหนาสาหัสอะไรอย่างไรก็ตามฮะล่าสุดอีกหนึ่งนักเตะที่ต้องสังเวยให้กับอาการบาดเจ็บนั่นคือท่านรองเจมส์มิลเนอร์นั่นเองครับนี่คือคนที่ทำแอสซิสต์ครับแต่ว่าเจ้าตัวก็ถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามในนาทีที่ 36 ก็ยังไม่รู้เหมือนกันครับว่าต้องพักนานแค่ไหนแต่มันก็เป็นข่าวไม่สู้ดีครับสำหรับลิเวอร์พูลอย่างแน่นอนเพราะนับตั้งแต่วันนี้จนถึงช่วงปีใหม่พวกเขาต้องลงเตะ 4 นัดในรอบ 10 วันดังนั้นความฟิตของนักเตะถือเป็นเรื่องสำคัญจริงๆไปต่อกันที่ครึ่งหลังครับครึ่งหลังลงมาปุ๊บก็ยิงกันปั๊บ ต่อให้ฟุตบอลคู่นี้ลงฟาดแข้งตี 3ตามเวลาประเทศไทยครับแต่ใครที่ดูถ่ายทอดสดเนี่ยจะไม่มีอาการง่วงหนาวหาวนอนแน่ๆครับเพราะนอกจากครึ่งแรกจะมี2ประตูให้ดูแล้วเนี่ยครึ่งหลังเริ่มต้นมายังไม่ถึง2นาทีเศษแมนซิตี้ออกนำลิเวอร์พูลอีกครั้งเป็น 2-1 จากจังหวะที่โรดี้ได้บอลตรงกลางสนามบรรจงหยอดให้กับริยาดมาเรสในกรอบเขตโทษก่อนจะแตะบอลโยกหลอกแอนดรูโรเบอร์สัน1จังหวะแล้วซัดด้วยซ้ายบอลพุ่งเสียบเสา2เข้าไปอย่างเฉียบคมอย่างไรก็ตามนะครับอีกไม่กี่อึดใจลิเวอร์พูลก็จะตามตีเสมอได้อีกครั้งเป็น 2-2 ในจังหวะที่อเล็กซ์ อ็อกซ์เลด แชมเบอร์เลนดีดไซด์ก็ให้กับดาร์วินนูนเยสสปีดฉีกกองหลังเรือใบสีฟ้าก่อนจะป่ามให้โมฮาเหม็ดซาลาห์วิ่งเข้าไปยิงง่ายๆซึ่งประตูนี้ของบางโมส่งผลให้เขากลายเป็นนักเตะคนแรกที่ยิงใส่แมนซิตี้ในยุคเป๊ป กัวร์ดิโอลาได้ถึง10ประตูเลยละครับ ต่อมานะครับเดอบรอยเกิดมาเพื่อแอสซิสต์ครับความผิดหวังของเบลเยียมยุค Golden Generation นั้นไม่ได้สร้างผลกระทบอะไรให้กับเควินเดอบรอยสักเท่าไหร่นะครับเพราะเมื่อเขากลับมาบัญชาการเกมให้กับแมนซิตี้เขายังคงโชว์ฟอร์มร่างทองพร้อมแจกจ่ายทำแอสซิสต์ให้กับเพื่อนๆได้เหมือนเดิมเลยหลังจากเดอบรอยทำแอสซิสต์ให้เออร์ลิงฮาแลนด์ยิงประตูขึ้นนำ 1-0 ได้แล้วเนี่ยเขายังคงทำหน้าที่สร้างสรรค์เกมได้สมบูรณ์แบบและเกือบทำแอสซิสต์ได้อีกหลายครั้งเพียงแต่เพื่อนๆเนี่ยจบสกอร์กันไม่ได้เท่านั้นเองจนสุดท้ายครับแอสซิสต์ของเดอบรอยมาสำเร็จผลอีกครั้งจากการเล่นลูกเตะมุมสั้นและกองกลางทีมชาติเบลเยียมวางบอลแบบโหดๆข้ามกองหลังลิเวอร์พูลไปตรงเสา2ให้กับนาธานอาเก้ขึ้นโขกแบบไม่มีตัวประกบพาทัพเรือใบสีฟ้าขึ้นนำอีกครั้งเป็น 3-2 และถือเป็นประตูชัยโดยแอสซิสต์นี้ครับก็เป็นแอสซิสต์ที่ 14 ของเดบรอยด้วยนะฮะบอกเลยว่าซีซั่นนี้เนี่ยอาจจะมี challenge จ่ายให้เพื่อนซันโวคู่แข่งถึง30 ครั้งก็เป็นได้ใครจะไปรู้ใช่ไหมครับ ประเด็นสุดท้ายครับแชมป์เก่าตกรอบซะแล้วครับจะบอกว่าเป็นศึกแชมป์ปะทะแชมป์มันก็ว่าได้นะครับเพราะลิเวอร์พูลเนี่ยถือศักดิ์ศรีเป็นแชมป์เก่าขณะที่แมนซิตี้เนี่ยก็เป็นแชมป์คาราบาวคัพมากถึง4ครั้งในรอบ5ปีหลังสุดโดยทั้ง2ทีมเนี่ยก็ไม่ได้เจอกันในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเท่านั้นนะฮะเนื่องจากฟุตบอลถ้วยเนี่ยก็มักจะจับสลากมาเจอกันอยู่บ่อยๆอย่างซีซั่นก่อนหงแดงก็เคยเอาชนะเรือใบสีฟ้า 3-2 ในศึก FA คัพรอบรองชนะเลิศอย่างไรก็ตามนะครับคราวนี้เนี่ยก็ถึงทีมของแมนซิตี้ได้ล้างแค้นลิเวอร์พูลคืนบ้างครับด้วยการส่งแชมป์เก่าร่วงตกรอบ16ทีมสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยพร้อมกุยทางสู่รอบ8ทีมสุดท้ายอย่างเต็มภาคภูมิซึ่งแน่นอนนะครับว่าพวกเขาเนี่ยเป็นทีมเต็งแชมป์โดยมีอาร์เซนอลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นคู่แข่งคนสำคัญในขณะที่ลิเวอร์พูลครับการตกรอบคาราบาวครับทำให้การลุ้นแชมป์ในซีซั่นนี้คงเหลือเพียงแค่2ถ้วยเท่านั้นคือ FA ครับกับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนื่องจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยไม่ต้องไปหวังนะฮะไกลเกินเอื้อมครับเจคล็อปเองก็ยอมรับด้วยนะครับบอกว่ายกธงขาวเรียบร้อยแล้วดังนั้นต้องรอดูนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยหงแดงเนี่ยจะมีอะไรติดไม้ติดมือหลังจบซีซั่นลงหรือเปล่าหรือสุดท้ายจะกลายเป็นมือเปล่าอีกครั้งครับ
NocNoc พร้อมเติมเต็มทุกการเติบโตโหลด NocNoc เพื่อบ้านในทุกจังหวะชีวิต